Francis ตัวละครจาก Battle Pass Season หนึ่งของ Call of Duty Vanguard และ Warzone เขาคือใคร มาจากไหน ในวันนี้เราจะมารู้จักเขาไปพร้อมๆกันครับ Francis มีชื่อเต็มว่า Francis ไค ลานากิล่าเป็นตัวละครคนที่ สิบสาม ของเกม Call of Duty ภาค Vanguard Francis เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีคศ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ที่วาเฮียวาบนเกาะโอวาฮู ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ สาม และเป็นเกาะที่มีพลเมืองหนาแน่นที่สุดในบรรดาเกาะทั้งหมดของรัฐฮาวาย และใหญ่เป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของประเทศอเมริกา Francis เข้ารับใช้ชาติในกรมทหารราบที่ สี่ร้อยสี่สิบสอง และกองพันทหารราบที่ หนึ่งร้อย โดยในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง เขาได้เป็นกาประจำการอยู่ที่เกาะแซนไอแลนด์ หรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ Quarantine Island เป็นเกาะเล็กๆในเมืองโฮโนลูลูของรัฐฮาวาย Francis ได้พบการปฏิบัติที่ไร้มนุษยธรรมต่อผู้คนชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นไม่ว่าจะจากทั้งการทรมานหรือจากการกักขังหน่วงเหนี่ยว และแน่นอนว่ามีเพื่อนของ Francis อยู่ในกลุ่มของชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นอยู่ด้วย Francis จึงได้ให้คำมั่นสัญญากับตัวเองว่าจะต่อสู้เพื่อทำให้โลกนี้ดีกว่าที่เป็นอยู่ และหลังจากนั้นเขาจึงได้เข้าช่วยเหลือเหล่าเพื่อนมนุษย์ที่ถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรมต่อไปไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมขอเล่าถึงช่วงเวลานั้นนิดนึงว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในช่วงเวลานั้นเนี่ยประเทศญี่ปุ่นได้ไปทำการขยายอิทธิพลนะครับผมซึ่งขยายไปยังพื้นที่ต่างๆเลยในเอเชียนะโดยเฉพาะจีนเกาหลีนะฮะและยังไม่พอนะฮะยังเข้าไปเป็นพันธมิตรกับกลุ่มอักษาอีกด้วยและทำการบุกยึดอินโดจีนนะครับผมซึ่งอินโดจีนในตอนนั้นเนี่ยก็จะหมายถึงประเทศอาณานิคมของฝรั่งเศสนะฮะจะมีประเทศกัมพูชาลาวแล้วก็เวียดนามนะครับแต่ปัจจุบันนะฮะความหมายของอินโดจีนเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นแผ่นดินใหญ่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แทนก็จะมีประเทศไทยเมียนมาคาบสมุทรมาลายูมาเลเซียสิงคโปร์นะฮะซึ่งหลังจากที่ญี่ปุ่นยึดอินโดจีนแล้วเนี่ยก็สร้างความไม่พอใจแก่ประเทศสหรัฐเป็นอย่างมากนะฮะสหรัฐจึงทำการตอบโต้ญี่ปุ่นด้วยการอายัดทรัพย์ทั้งหมดของญี่ปุ่นในสหรัฐนะครับตามด้วยการประกาศคว่ำบาตรทางการค้าปิโตรเลียมและสินค้าโภคภัณฑ์ที่สำคัญอื่นๆของญี่ปุ่นนะครับผมและหลังจากเหตุการณ์คว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกานะฮะญี่ปุ่นพยายามหาทางเจรจากับสหรัฐนะฮะเพื่อที่จะให้สหรัฐเนี่ยผ่อนคลายมาตรการการคว่ำบาตรนะครับผมซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำมาเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งฮะจนกระทั่งนะครับผมนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นในตอนนั้นเนี่ยโตโจฮิเดกินะฮะได้ตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยการทำสงครามแทนการเจรจานะครับซึ่งการโจมตีแรกนะครับผมเริ่มต้นเมื่อเวลา เจ็ดโมงห้าสิบห้านาทีในตอนเช้านะครับของวันอาทิตย์ที่ เจ็ด ธันวาคมทางญี่ปุ่นได้ส่งฝูงบินรบระลอกแรกจำนวน สองร้อย ลำเข้าโจมตีที่อ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์นะครับบนเกาะโออาฮูนะครับซึ่งแน่นอนว่าทางสหรัฐเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวเลยและการจู่โจมครั้งนี้นี่แหละนะครับผมคือการเปิดฉากสมรภูมิของสองประเทศนี้อย่างเต็มตัวแต่ญี่ปุ่นก็ไม่จบเพียงแค่นั้นนะฮะหลังจากนั้นในวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับผมมีเรือดำน้ำญี่ปุ่น ไอ สิบเจ็ด นะครับผมขึ้นมาที่ชายฝั่งของรัฐแคลิฟอร์เนียและทำการยิงโจมตีโรงงานน้ำตาลใกล้เมืองซานตาบาบาร่านะครับผมแต่ว่าเป็นการยิงเพียงไม่กี่นัดเท่านั้นแต่ก็เพียงพอที่จะทำให้เกิดความเสียหายเล็กน้อยบริเวณชายฝั่งนะครับทั้งท่าเรือโรงสูบน้ำนะฮะก่อนที่เรือดำน้ำญี่ปุ่นเนี่ยจะมุดหายไปนะครับซึ่งแน่นอนว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยมันทำให้ผู้คนหวาดกลัวมากเลยนะผมบางคนก็ขายที่เลยนะผมในราคาถูกๆเนาะเพราะว่ากลัวว่าญี่ปุ่นจะมาบุกรุกนะครับและสี่เดือนถัดมานะครับเรือดำน้ำของญี่ปุ่นได้บุกจู่โจมฐานทัพฟอร์ตสตีเวนนะฮะที่บริเวณปากแม่น้ำโคลัมเบียในรัฐโอเรกอนนะครับผมซึ่งการจู่โจมครั้งนั้นเนี่ยทำให้ระบบโทรศัพท์นะครับผมเสียหายจนเป็นอัมพาตเลยนะผมไม่สามารถใช้งานได้เลย ก็เรียกได้ว่าการติดต่อสื่อสารในตรงนั้นเนี่ยก็พังพินาศไปช่วงหนึ่งเลยนะครับผมซึ่งความเสียหายทั้งหมดนะครับผมเริ่มส่งผลอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมคือการตื่นกลัวของชาวเมืองอเมริกานะฮะและเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะเริ่มทำให้เกิดความกลัวและความเกลียดชังต่อชาวญี่ปุ่นมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนลามไปถึงประชากรอเมริกาเชื้อสายญี่ปุ่นนะครับประชากรหลายคนเริ่มมีการเรียกร้องให้นำประชากรชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นเนี่ยไปไว้ในที่ที่ห่างไกลนะครับซึ่งบางคนเกลียดถึงขั้นอยากให้ฆ่าคนพวกนี้ไปเลยด้วยซ้ำไปนะครับบางคนก็อยากให้ประชากรพวกนี้เนี่ยถูกคุมขังและอดตายไปเลยก็มีนะครับผมและภายหลังจากการที่ประชากรชาวอเมริกาเนี่ยเริ่มเรียกร้องกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งต่างๆนานาเลยนะผมนิตยสารเริ่มมีการเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไม่กี่สัปดาห์ต่อมานะครับประธานาธิบดีแฟรงคลินดีรูสเวลต์เนี่ยได้ยินยอมสร้างเขตกักกันขึ้นนะครับเพื่อใช้เป็นค่ายอพยพชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับซึ่งผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าชาวอเมริกาเชื้อสายญี่ปุ่นทุกคนนะครับผมเขาเป็นชาวอเมริกานะผมยังเป็นชาวอเมริกานะครับเพราะว่าบัตรประจำตัวเขาเนี่ยเขียนเลยนะผมว่าเป็นคนอเมริกันนะครับแต่ด้วยความตื่นกลัวกับชาวญี่ปุ่นนะครับก็เลยทำให้ชาวอเมริกันเนี่ยเกลียดทุกอย่างที่เป็นญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับโดยในครั้งนั้นนะครับผมมีจำนวนประชากรอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นเนี่ยถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คนเลยเดียวเชียวนะฮะแน่นอนว่าที่หมู่เกาะฮาวายเนี่ยก็มีเหล่าชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่นด้วยเช่นเดียวกันนะครับทางหมู่เกาะฮาวายเนี่ยจึงได้กำหนดพื้นที่กักกันขึ้นมานะผมก็คือแซนไอแลนด์นั่นเองนะครับที่ที่ทำให้ฟรานซิสนะครับต้องแยกจากเพื่อนของเขาพร้อมปฏิญาณว่าจะต่อสู้เพื่อทำให้โลกนี้เนี่ยดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนั่นเองนะครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับผมมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาบอกให้ฟังนะครับว่าตัวฟรานซิสนะครับผมเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเห็นแก่เพื่อนมนุษย์มากๆนะครับโดยเฉพาะคนรู้จักของเขานะครับผมหรือรวมไปถึงทหารที่แบบเขารู้จักนะครับเช่นในหนึ่งกองเนี่ยถ้าสมมติมีทหารประมาณสักสิบคนหรือ สี่ห้า คนอะไรแบบนี้เขาก็จะค่อนข้างรู้จักกันนะฮะและสิ่งหนึ่งที่เขาชื่นชอบมากเลยนะครับผมคือการทำอาหารนั่นเองนะครับผมใช่ฮะเขาจะทำอาหารให้ตัวเองเสมอและแน่นอนว่าบรรดาทหารด้วยนะผมที่ติดตามเขาหรือแบบอยู่ในหน่วยอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะทำอาหารแบ่งปันให้กันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับว่างานอดิเรกของฟรานซิสเนี่ยคืออะไรนะครับผมและฟรานซิสก็จะมีคติประจำใจอันหนึ่งนะครับผมซึ่งก็คือใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับผมให้เหมือนครั้งนี้เนี่ยจะได้ใช้ชีวิตเป็นครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับโดยฟรานซิสนะครับผมก็จะมีอาวุธที่ชื่นชอบเนี่ยเป็น Cooper Carbine นั่นเองนะครับผมอยู่ในตระกูล Assault Rifle นะครับเป็นปืนที่เข้ามาใหม่ในซีซั่นที่หนึ่งเลยนะครับซึ่งเป็นปืนที่ผมมองตรงว่าค่อนข้างจะโกงมากเลยนะครับผมไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพราะว่าตัวปืนมันเนี่ยควบคุมง่ายนะครับผม fire rate ก็โอเคด้วยนะครับของแต่งมีเสริม fire rate ด้วยนะอ่าไม่ธรรมดานะครับผมก็ถ้าสมมติว่าใครเล่นตัวละครฟรานซิสแล้วเนี่ยก็ถ้าใช้ปืน Cooper Carbine ก็จะดีนะครับมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นเนาะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเปิดจักรวาล COD EP เจ็ด นะฮะคลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรนั้นก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปก่อนใครนะครับและถ้าชื่นชอบก็ฝากร่วมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับหรือถ้ามีอะไรก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านใต้นี้เลยนะครับผมผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼を目を伏せた。